สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ ใกล้จะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ประตูทางออกก็คือ ซี ศูนย์ เก้า ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะ เราจะไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ในสนามบิน อากาศยังร้อนอยู่นะ <laughs> คนเยอะนะครับ คนเยอะสุดๆเลยวันนี้ ตอนที่ อ่า ไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะ แต่ละเคาน์เตอร์นะครับ คนเยอะสุดๆเลยนะครับ โห ทั้งชาวไทยทั้งต่างชาตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปจุด อ่า อ่า เข้ามาในด้านในนะครับ เพื่อที่จะทำการ อ่า ตรวจ อ่า ทางด้าน ความปลอดภัยนะครับ หรือว่า security check ไอ้ตรงนี้ก็แบบ โอ้โห แบบ เข้าแถวยาวนะครับ หลายแถวคนแออัดกันมากๆเลย อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า ขบวนการตรงนี้มันก็ไปได้ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปได้เรื่อยๆ คนเยอะ แต่ว่ามันก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่พกสิ่งของแล้วไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะ อ่า อ่า เราก็เอากระเป๋าเข้าไปตรวจเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็เดินผ่าน แต่ว่าคนมันเยอะนะครับ ช่อง ช่องมันมีไม่พอ มันก็อาจจะใช้เวลานิดนึง หลังจากนั้นเราก็ต้องไปที่จุด อ่า จุดตรวจค้นตมนะครับ Immigration วันนี้บอกว่าสุดๆเลยนะครับ คนเยอะมากๆนะครับ คนเยอะสุดๆ คนเยอะมากๆ อันนี้เขาแยกคนไทยกับ อ่า ต่างชาติอยู่นะครับ ขนาดแยกแล้วนะครับ อ่า ช่องที่เป็นคนไทยเข้าอ่ะ แถวยาวนะครับ หลายช่องแล้ว แต่ว่าแถวยาว มันจะมี auto gate ด้วยนะครับ auto gate แต่ว่า ก็ยัง แถวยาวเหมือนกัน อ่า กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้ามา <coughs> ด้านในแล้วนะครับ <coughs> กำลังจะไปประตูทางออกขึ้นเครื่องนะครับ <coughs> โทษครับ เดี๋ยวเราไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ มันก็จะแยกย้ายกันไปตามแต่ละสายการบิน คนอาจจะไม่เยอะเหมือนช่วงแรกๆนะครับ แต่ก็มีนะครับ มีบ้างนะครับ อ่า มีบ้างนะครับ ร้านค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงใกล้ๆกับประตูทางออกขึ้นเครื่อง เราจะเดินไปที่ เราจะไปที่ทางออกขึ้นเครื่องนะครับ ของเราอยู่ที่ สี่ศูนย์เก้า นะครับ สี่ศูนย์เก้า สี่ สี่เก้า เรากำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ ไปญี่ปุ่นนะครับ เครื่องออกตอน อ่า ห้าทุ่มสี่สิบห้า ห้าทุ่มสี่สิบห้า เหลือเวลาอีก ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ทางออกขึ้นเครื่องก่อนมาจุดนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าก็จะแยกย้ายกันไปตามสายการบินนะครับ ศูนย์เก้า อยู่ไหนเนี่ย เดินเยอะมากเลย
でも短くていいと思う。あ、わかんない。にことかあるかな。あんなに広かったら、確かに。
เราไปประตูทางออกขึ้นเครื่องก่อนนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่น สายการบินชิปแอร์นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ใช้บริการของสายการบินนี้ อ่า น่าจะเป็น low cost
これさ、さらに下で待つ。
airline นะครับ คล้ายๆกับ อ่า แอร์เอเชีย อะไรประมาณนี้นะครับ
マジ一番端だ。
สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า โอ้ไกลอยู่นะ บริเวณ เอ่อ ประตูทางออกขึ้นเครื่องนะครับ อ่า ก็จะทำนะครับ รูป อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ สวยงามอยู่นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ ดูสวยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ ยามดึกนะครับ ก็อาจจะเงียบนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงว่าเงียบเฉลย <chuckles> อ่า เอาต้นไม้จำลองนะครับ มาประดับ ก็ดูสวยงาม มีชีวิตชีวาหน่อยนะครับ เราก็จะไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องหมายเลขเก้า สี่เก้า อันนี้ก็ ไปเครื่องบินไปไหนนะ ไปอิสตันบูล กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ ร้อนเลยตอนเนี้ย กินกาแฟเข้าไป จะหลับไหมเนี่ย อยู่บนเครื่องจะหลับไหมเนี่ย <chuckles> หืม เดินไกลมากเลย ประตูทางออกขึ้นเครื่อง หมายเลขเก้า สี่เก้า เดี๋ยวกินกาแฟให้เสร็จก่อน อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะครับ หนาวสุดๆแล้วนะครับ มีหิมะด้วยนะครับ บางพื้นที่ เดี๋ยวจะไปตะลุยหิมะ <laughs> เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะครับ ฝากรบกวนหน่อยนะ <laughs> ลงคลิปมาแล้วก็ รบกวนช่วยดูหน่อยนะครับ <laughs> นี่เขาเรียกขึ้นเครื่องเรียงเนี่ย
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินโคเรียนแอร์เที่ยวบินที่
อืม
ห้า สองพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปอินชอนขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก จี ห้า โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก จี ห้า
เขามีตรวจตัวตรวจนี่อยู่ เดี๋ยวนะครับ เตรียมเอกสารให้เขาตรวจก่อน <coughs> เตรียมเอกสารให้เขาตรวจก่อนครับ ผมเช็คอินออนไลน์มานะครับ ก็จะได้ boarding pass นะครับ เขาส่งมาเป็นอีเมลให้นะครับ <coughs>
สองสามเก้า โอ้เดี๋ยว
อะไรนะ
ขอดูอีกที เมื่อกี้มันหาย สาม
สามเหรอ
อืมสาม วันที่ห้าเจ็ดเจ็ดสี่สามสองหนึ่งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปเคาน์เตอร์ print boarding pass นะคะ
โอเคครับ
นะคะถ้า จะแจ้ง
<coughs> น้องเขาแนะนำให้ไป print boarding boarding pass <coughs> จริงๆเราทำออนไลน์เช็คอินมาแล้วก็ อ่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับ <coughs> ให้มันเดินคดโค้งกันจังเลยนะ ไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> หือ นะครับ ปริ้นจำเป็นต้อง print boarding pass ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ ฟิล์มมา print boarding pass ให้ผู้โดยสารนะลูก นี่นี่เอา print print พาสปอร์ตครับผู้โดยสาร
เดี๋ยว
กดที่เราเช็คที่หรอ
เอ่อพี่ซอตติ้งค่ะสามเจ็ดเก้าห้าเก้าสองอันนี้ cancel ไปแล้วนะคะ พี่ได้รับเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
เอ่อไม่ได้รับครับแต่มันขึ้นค้างหน้าจออยู่แต่ถ้า cancel แล้วรบกวนเอาออกเลยนะครับ ตอนนี้ได้ยอดทยอยแบบขึ้นแล้วนะครับ
จ๋าจ๋าให้พี่เบนมาเปิดประตูให้หน่อยนะ พี่ซอตพี่ซอตติ้งกระเป๋ามันออกจากจออยู่แล้วนะคะ อันนี้เอาออกอยู่แล้วนะคะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยว sorting firm ยอดนะ
เดี๋ยวรอ
sorting ได
print boarding pass อยู่นะครับ
้สองสามห้าครับไม่รวม gate สามชิ้นนะ
ก็มีจ้า
เดี๋ยวทำไม
กดกดเอ่อกดสีน้ำเงิน
เรียนครับเรียนบอสสุดท้ายครับ
พี่สองสามห้าน้องสแกนสามใบจะเป็นเขียนกดกระเป๋าจะเป็นตามจอสอง สามแปดนะคะสองสามแปด จ้ะเต้
ครับสองสามแปด
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะนี่หน่วยส่งข่าวครับ
โอเคตอนนี้เราก็ได้ boarding pass แล้วนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนได้ค่ะ เอ่ออันนี้ต้องผู้โดยสารต้องแจ้งเตือนว่าให้เขาประสานงานให้ ใช่ครับ
คนเยอะมากนะครับ ชิปแอร์นะครับเป็นสายการบิน low cost ของญี่ปุ่นตอนนี้คนมานั่งรอเยอะมาก รอก่อนนะครับ เรารอก่อน คนไทยเยอะนะครับ คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ ใช้บริการของ ชิปแอร์นะครับ
ได้เลย แล้วคือเราจะแปรงฟันไหมคะ แปรงฟันไปเลยไหมคะ
หาที่นั่งก่อนนะครับ สายการบิน น่าจะเต็มนะวันนี้น่าจะเต็มลำเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ยังไงก็ขอจบ การไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ